ร้าน Smokebux มีบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและจำหน่ายไอดีไก่ตันราคาถูก แล้วยังมีบริการอื่นๆ อาทิเช่น กล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง กล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง การันตีไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีกล่องสุ่มเกมพาสโยรุกับกล่องสุ่ม Robux ที่รางวัลใหญ่สูงถึง หนึ่งหมื่น Robux และร้าน Smokebux ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฮ่าฮ่าสวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ชิน SHINOBii วันนี้ผมอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า King Legacy วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาแจกโค้ดทั้งหมดนะ เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดแล้วก็โค้ดเก่า ทั้งหมดที่ยังใช้ได้นะ ผมลองแล้วมันใช้ได้ โค้ดแรกเลย เดี๋ยวผมบอกโค้ดแรกเลย ให้กดตรง ใครที่ยังใช้โค้ดไม่ได้ให้กดตรงที่เมนู แล้วก็กดตรง Setting หรือว่าตั้งค่า ตั้งค่า มันจะมีคำว่า Enter Code อยู่ด้านล่างตรงตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วพิมพ์ตามตามผมนะ P O D I S โค้ดแรกเป็นในส่วนของ P O D I S จะได้ หนึ่งแสน หนึ่งแสน K นะ หนึ่งร้อย K หรือว่า หนึ่งแสน เบลี โค้ดที่สองเป็นในส่วนของ Dinoc Light พิมพ์เลย Dinoc แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะ นี่มันจะขึ้นมาเลย หนึ่งร้อย เค เหมือนเดิม จากนั้นโค้ดต่อไปก็เป็นในส่วนของ หนึ่ง M F A V ก็ได้ได้อยู่ที่ ห้า เจมนะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปก็พิมพ์ตามผมเลยนะ T H X for หนึ่ง B V S I T ก็จะได้ในส่วนของ สาม เจม โค้ดต่อไปก็ โค้ดต่อไปก็พิมพ์ตามนี้เลยนะ อัพ อัปเดต ไม่มีไม่มีดี อัปเดต สามจุดห้า ก็ได้มาอีก ห้า เจม แล้วก็โค้ดสุดท้ายเป็นในส่วนของโค้ด Restack นะ ใครที่ยังสมมติว่า อัพ stat อัพ stat ตรงนี้ผิด นี่นี่สมมติว่าผมอัพตรงนี้นะ แต่ผมอัพผิดผมจะอัพ melee ผมก็เลยต้องใส่โค้ดโค้ดนี้ เป็นโค้ดที่มีชื่อว่า หกห้าศูนย์ ลิกิส เอา ห้าสิบ เค แล้วก็ลิกิส นี่แล้วผมก็สามารถเปลี่ยนมาอัพ เอาเอาผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นี่ผมสามารถอัพ melee ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมพาไปสุ่มผลแล้วกัน พาไปสุ่มผลหน่อย เอาขึ้นไม่ได้อีก รี reset ตัวแล้วกัน สุ่มผลสุ่มผลสุ่มผล สุ่มผล อ้าวสุ่มไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องเลเวลหนึ่งร้อยถึงจะสุ่มผลได้ แต่ รวมๆแล้วที่ใส่โค้ดที่ได้ทั้งหมดประมาณ สองแสน Beli แล้วก็ gem อีกสิบสาม gem เดี๋ยวผมผมเอา ไอ ดี หลักมาสุ่มนะ เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี หลักมาสุ่มผลให้ดูแล้วกันแต่ใครที่เริ่มเลเวลแรกให้มาซื้อดาบตรงนี้มันจะสามารถซื้อดาบคาตานะได้ แล้วก็ให้ไปฟาร์มตรงนี้นี่ เลเวลหนึ่งเลยนะ นี่ตรงนี้ ไม่ใช่เลเวลหนึ่งเลเวลศูนย์เลย ฟาร์มตรงนี้แล้วก็ไปฟาร์มตรงนู้น จากนั้นก็มารับ quest ตรงนี้แล้วก็ไปฟาร์มตรงนู้นประมาณนี้นะเลเวลเริ่มต้น เดี๋ยวไปอยู่ใน ไอ ดี หลักเลยแล้วกัน อ่านี่ผมก็ได้มาอยู่กับ ไอ ดี หลักแล้วนะครับไม่มีอะไรมากหรอกผมแค่จะมา สุ่มผลให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่เออหลักๆคือแค่ต้องการยืดคลิปให้มันยาวถ้าใครถึงดูถึงตอนนี้แล้วไม่อยากดูต่อก็สามารถปิดคลิปได้เลย ถ้าใครอยากดูผลผมสุ่มผลก็สามารถดูต่อได้ เดี๋ยวผมสุ่มผลให้ดู แต่เสียงเกมมันหายแล้ว เกลือจัด เสียงเกมหายอะทุกคนไม่รู้เป็นไม่รู้เป็นอะไรผลแรกก็เกลือแล้ว ผลที่สองเฮ้ยได้ผลแร ผลที่สามผลจะส่วนทับสิบผลนะ ผลที่สี่ ได้ common ผลที่ห้า ผลที่ห้าได้ผลอะไรเอ่ย uncommon อีก ผลที่หก ผลที่หกได้ uncommon เฮ้ยอะไรครับเนี่ย หกผลแล้วนะไม่ออก epic สักผลเลยเหรอ rare ก็ดีอยู่ ผล rare ถือว่าดีอยู่นะทุกคน บางทีอาจจะได้ผลผลยางผลยางโหดนะ ได้ uncommon อีกแล้ว เหลืออีกสองครั้ง สองครั้งจะได้ผลอะไรเอ่ย epic โอ้ไม่ได้อะได้ common ผลสุดท้าย ได้อะไรเอ่ย โอ้โห เกลือเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ดูผลเรว่าได้ผลอะไรบ้าง ผลอื่นไม่ต้องดูหรอก มันกาก ได้ทรายแจกให้เขาแล้วกัน ได้สไปโน อ่ะ แจกให้ ได้ ได้แรงโน้มถ่วงแจกให้ เออ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วย อ่ะ อันที่จริงคือกดติดตามกับกด Subscribe มันอันเดียวกันนั่นแหละ แค่พูดให้มันดูยาวขึ้น บ๊ายบาย
Close to the sun.